บาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าครับ วันนี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยมาในแผน สี่ สาม สาม เหมือนเดิมครับ ผู้รักษาประตูวันนี้เป็นมาร์คอังเดรเตสเตเจนเซนเตอร์แบ็กสองคนจะเป็นโรนัลอาราโฮยืนคู่กับอันเดรสคริสเตนเซนแบ็กซ้ายอเลฮันโดบาเดแบ็กขวาจูคุนเดกองกลางก็จะมีแฟรงกี้เดยองเซอร์จิโอบุสเกตแล้วก็เปดี้ครับ แนวรุกก็จะอย่างลาฟินยาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็กาบี้ ส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าครับผู้รักษาประตูเป็นไอเตอร์โฟนันเดสเซนเตอร์แบ็กก็จะมีจอร์จเฮรันโดกับอุไนกาเซียแบ็กขวาเดโกโมเรโนแบ็กซ้ายมานูซานเชสกองกลางไอมาออลอสลูคัสโตโลแล้วก็พาโบอิบาเนส แนวรุกก็จะมีอีเคอร์เบเนโตเอซิกิลอาวิล่าแล้วก็ลูเบนกาเซียครับผมเกมในวันนี้ก็จะมีขึ้นที่คัมป์นูนะครับเปิดเกมมาบาซ่าก็บุกแหลกเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะที่ได้ลุ้นตลอดแต่มันก็ไม่ได้มีจังหวะจบอะไรนะครับจนนาทีที่ ยี่สิบแปด ครับก็เป็นลาฟินยามีโอกาสยิงฟรีคิกแต่บอลมันก็เฉียวคานออกไปนิดเดียวครับน่าเสียดายมากและจังหวะก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเฮอร์ลันโดครับเซนเตอร์ของโอซาซูน่าเนี่ยโดนใบแดงไปด้วยนะครับผมโอ้โหทำให้โอซาซูน่าเล่นสิบคนแล้วผมคิดว่าถ้าเล่นสิบคนแล้วบาซ่าน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้นะแต่มันก็ยังทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ท้ายครึ่งแรกกลายเป็นฝั่งโอซาซูน่าได้ลุ้นประตูซะงั้นแต่มันก็ไม่เข้านะครับจนจบครึ่งแรกไปในสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์หลังเริ่มมาบาซ่าก็บุกแหลกนาทีที่ห้าหกครับผมแฟรงกี้เดยองมีโอกาสยิงแต่มันก็ไม่เข้าโกนาทีหกสิบสองครับเป็นอันซูฟาติยกบอลมาให้อุสมันเดมเบเล่ยิงแต่บอลมันก็หลุดออกนอกกรอบไป ถึงแม้โอซาซูน่าจะเล่นสิบคนนะครับนาทีที่หกสิบหกโอซาซูน่าได้ลุ้นบ้างเป็นอ่าพาโบอิบาเนสยิงไกลแต่บอลมันก็โดนเตอร์สเตเจนปัดไว้ได้ จนนาทีที่หกสิบแปดเนี่ยมันมีลุ้นจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้บอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วเขาก็พลิกยิงครับแต่ประตูของโอซาซูน่าก็ปัดไว้ได้อีก เจ็ดสิบห้านาทีเจ็ดสิบห้านี่ใกล้เคียงแล้วเป็นบอลมันโดนจ่ายทะลุมาแล้วล้นมาถึงประตูของโอซาซูน่าสกัดแล้วบอลไปชนเปดี้เกือบเข้านะครับลูกนี้แต่มันไม่เข้า จนสุดท้ายบาร์เซโลน่าเขาเอาจนได้นะนาทีที่แปดสิบห้าเป็นเลวานดอฟสกี้คอสบอลเข้ามาให้ทางแฟรงกี้เดยองก่อนที่แฟรงกี้เดยองเนี่ยจะมงออกซ้ายไปให้จอร์ดี้อัลบายิงแบบยิงแบบเฉือนๆน่ะบอลมันก็เสียบมุมเข้าไปแล้วก็เป็นประตูให้บาร์เซโลน่าออกนำโอซาซูน่าในนาทีที่แปดสิบหกนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากขึ้นนำแล้วบาร์ซ่าก็ครองเกมได้แล้วก็สุดท้ายก็เป็นบาร์เซโลน่าที่สามารถเอาชนะโอซาซูน่าแบบเฉือนๆนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งที่โอซาซูน่าเนี่ยโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกนะแต่ก็แนวรุกของบาร์ซ่าเนี่ย มันก็หาจังหวะทำได้นะแต่สุดท้ายมันจบไม่ได้เองนะครับสำหรับบาร์เซโลน่าคือเกมนี้บาร์ซ่ามีโอกาสยิงถึง ยี่สิบ ครั้งเลยนะครับเป็นการยิงตรงกรอบแค่สี่ครั้งนะยี่สิบครั้งนะถือว่าน้อยมากๆเลยสำหรับบาร์เซโลน่าส่วนโอซาซูน่านี่มีโอกาสยิงแค่หกครั้งนะครับผม ครองบอลเนี่ยบาร์ซ่าครองบอล เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอซาซูน่าครองบอลแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจบเกมหลังจบเกมเนี่ยบาร์เซโลน่าเก็บเพิ่มอีกสามแต้มก็มีแปดสิบสองแต้มแล้วในตอนนี้แข่งสามสิบสามเกมเหลืออีกห้าเกมตอนนี้ระยะห่างของเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลน่านะครับมันห่างสิบสี่แต้มแล้วตอนนี้แต่ว่ามันเหลืออีกห้าเกมให้เก็บคือสิบห้าแต้มคือเกมหน้าถ้าบาร์ซ่าสามารถเอาชนะได้นะมันก็จะทำให้บาร์เซโลน่าเนี่ยคว้าแชมป์ทันทีนะครับในลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้ส่วนโอซาซูน่าเนี่ยหลังจากแพ้บาร์เซโลน่าเนี่ยอันดับเขาไม่ขยับนะครับเขาก็อยู่อันดับเก้าเหมือนเดิมมีสี่สิบสี่แต้มครับ